มาครับพี่น้องครับ ตามกันต่อครับนี่ครับขวัญใจมหาชนบั้งที่ 2ครับแอ๊ดเทวดา ครับมาร่วม สืบสานประเพณีครับบุญ บ้านธาตุครับ ตำบลโพนเมืองอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง แอ๊ดเทวดาครับขวัญใจมหาชน บั้งแรกผ่านไปแล้วครับสบายๆครับ นี่ครับตามต่อบั้งที่ 2ครับ กำลังล้างหูอยู่ครับตอนนี้ครับ ก็มาตรฐานมาต้องพูดถึงครับพี่น้องครับนะครับตามกันต่อครับแอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชนครับ จัดกันไปยาวๆเลยครับมื้อนี้ครับสำหรับ
เอานะครับ
FC ครับแอ๊ดเทวดาครับ
ผมก็อ่านตามหนังสือนะครับ
ผู้ที่ขอมานะครับมื้อนี้ผมจัดให้ยาวๆเลยครับเพิ่นว่า
จังสันแล้วหลายคนมาบอกนะครับจักเสียวอันไหนกันแน่นะครับ
บั้งไฟแอ๊ดเทวดาไปขึ้นอยู่หม่องใดเพิ่นว่าให้ไทยยาวๆเลยครับผมสิจัดให้เต็มที่เลยครับมื้อนี้ครับผม เต็มอิ่มเลยครับสำหรับขวัญใจมหาชนครับแอ๊ดเทวดา
ผู้ละคนก็เอาค่ายหนึ่งผู้ละคนก็เอาค่ายหนึ่งผู้ละคนก็เสียงสนนะครับ เสียงสนไปเสียงสนมา บักภาคก็เลยเบ้าผิดครับ ขออภัยหลายๆ
ครับพี่น้องตอนนี้นะครับพี่เลี้ยงได้ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วครับกำลังสิลงจากฐานครับ
ขยับเลยพี่น้องขยับเลยครับขยับเลย
นาทีระทึกใจครับ
เอาพี่น้องนาทานขยับออกมานะครับพี่น้อง รู้สึกว่าพี่เลี้ยงทั้ง บนฐานจุดเริ่มลง ทั้งสองฐานแล้วนะครับพี่น้องถอยออกมานะครับ ฐานที่สองนะครับ จะทำการจุดก่อนนะครับเป็นของคุณพ่อสุพลแม่ประภาบาพรศูนย์พันจากพี่น้องชาวบ้านนาเรียงนำมาถวายหลวงปู่มหาธาตุเพื่อความ เจริญในการงานและหน้าที่นะครับขอให้ครอบครัวของคุณพ่อสุพลแม่ประภาพร มีความสุขความเจริญ ธุรกิจการงานและหน้าที่ขอให้ก้าวหน้าขอให้ คุณพ่อสุพลแม่ประภาพร จงโชคหมาน
เอาไว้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 ครับเร็วครับเร็วครับ
เอา เอา
เร็ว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 
เอาเฝ้าเขาเฝ้าเขาเอา
ติดแล้วไปติดแล้วไป ยัง ไปยังไปยัง รอแป๊บ ไปเลยครับ
นับเลยครับนับเลย ต้องรอ
แป๊บ ลงซาซา ทำคะแนนหลายๆขอทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดีโชคหมาน 3 2 1 ไป
ไปดันไปดันไป ดันไป
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อสุพลแม่ประพรด้วยครับพี่น้อง
ดันไปดันไป สุดยอดครับสุดยอด
ขอให้ลูกสาว
ไปดันไปดันไป สุดยอดของลำตัวครับพี่น้อง แอด
นี่คือเสียงเทผู้สิได้เงินครับพี่น้อง
เทวดาครับ
อย่าเผาเว้าอย่าเผาเว้า ท่านที่ได้เสียงก็ท่านได้โง่ เป็นฐานเล็กๆแต่มันก็มีต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละ
โอ้บังยอดบังข้อครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับ บังที่สองครับพี่น้อง
เอาเบิ่งเอาแนมเอาพี่น้อง
โอ้ เด็ดเรียบร้อย สุดยอด
เอามีเสียงปีบเสียงหิ้วมาแล้วนะครับ
ตัวใหญ่นะสมาชิก เนื่องจากเผาแล้วดัน เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไป ว่าสุดหัวสุดยังบ่เปิด
ลุ้นกันชมกันครับพี่น้องครับ
ยังบ่เปิด เปิดเรียบร้อย
ยอดครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับบังที่สองครับ
สบาย
ลุ้นเวลาครับ
วางหางเรียบร้อย
สบาย ภาคนี้
ว่า
ชาติอะ
ยังมีความผิดอยู่เด้อ
ของแท้สบาย
หางดี เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไปบังไฟเผาดันลงมาพอสมควรนะครับ
ลุ้นกันไปครับพี่น้องครับ
นิ่งแล้วนะครับ
โอ้
ภาพลงเต
นี่ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาเฮาครับพี่น้อง
มีคนออกมาอีกแล้ว
ครับบังที่สองครับพี่น้องครับลุ้นกันเลยครับเนี่ยครับ
ยันกรรมการพอเห็น
แอ๊ดเทวดาครับบังที่สองสุดยอดคือเขาครับ
ตัวใหญ่นะสมาชิกตัวใหญ่นะแต่เบานะสมาชิกนะ
ลุ้นกันชมกันครับ นี่ครับโอ้ยสุดยอดครับชุดน้อยเฮากับสุดยอดด้วยครับนี่ครับ
เอาพี่น้องนี่บนกลุ่มควนที่ไหลไปนี่นะครับควนบางแหลมๆนี่ นั่นละหางบังไฟนะครับ เบิ่งกันไปลุ้นกันไป เอาแม่แดงว่าแม่แดงมาเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเอาพี่น้องเบิ้งตำแหน่งขาวนี่ท่านขาวพื้นเดียว
ครับพี่น้องครับขาวพื้นเดียวครับ
บางจังหวัดก็มีผัดหลาแต่ว่าตอนนี้ก็ประคับประคองได้แต่ว่าก็เบิ้งกันไปก่อน
เบาดีเบาดี ถ้าได้20 บาทได้ดิ
นี่ครับพี่น้องครับ เบาเป็นเบาครับ
เอาเบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
แอ๊ดเทวดาครับ
บังไฟกะบ่ธรรมดา ความเบา
200ผ่านไป
โอ้ สบาย
เอามาอีกแล้ว20 บาทเบาดีเบาดี ว่าเอาเงินเด้อพี่น้องเด้อ
โยกลดระดับลงมาฝ่าเงิน
มาอีกแล้ว20 บาทโดดลงท่าเดียว มาอีก
ติดกล้องไว้น้ำสองตัวติดกล้องไว้น้ำ ติดกล้องไว้
ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับกำลังลุ้นกันโอ้ยสุดยอดเลยครับของลำตัวครับมื้อนี้ครับ มัดเด็ดประจำรายการในบั้งที่ 2 ครับ แอดบั้งที่ 2 มื้อนี้มา 3 บั้งครับยังเหลืออีก 1 บั้งครับพี่น้อง
โยกลดระดับลงมา
ครับเบิ้งตาเป้าแล้วครับตอนนี้ครับ
ลอยๆอยู่ด้านใต้ ชัดเจนตลอด
ครับทีมงานครับ
เบิ่งกันด้วยพี่น้อง
โอ้นี่ครับนี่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 เบาครับเบาเบาครับ
นี่ก็มี
นี่ครับเบาดีเบาดีเบาดีครับ นี่ครับพี่น้องครับขาวไล่นะครับขาวไล่เบาๆครับนี่
เก็บล่างหรอบ่
บ้านนี่นี่หัวตะหอดนี่
โอ้นี่
ได้ทุกเม็ดได้ทุกเม็ด
ครับ
นี่ฝ่าไล่
เบาเป็นเบาครับลงมานี่
มาเซ่ฝ่านี่ไหมฝ่าพื้นเดียวสี ฝ่าขาวนี่ไหม
เบิ่งหมวกเลยท่าน290พันใบ
โอ้ยสบายบวกสบายบวกสบายบวกกันนะ
300แล้วเป็น90 300แล้วเป็น90
300
300ผ่านไป
นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ
พี่น้องเบิ้งขาวคนน้อยทางเทิง
นี่ครับแตะ
ตัวเข้าไปแล้ว
ราคาไหนอยู่นี่
320พันใบ
โอ้สบายสบายครับสบายสบายพี่น้องครับนี่ครับลงมาครับสบายครับสบาย
เห็นนำกันเห็นนำกัน
ไหนล่ะ
คุยบางๆนิดหน่อย
40 40
340พันใบ
80ออก80ไปแล้ว
เห็นนำกัน
50ก็พันแล้ว
เอา60 70 75 75 75 75 75 75
60ก็พันแล้ว
เอา 75 75 75 75 75 75
70ก่อนมา
โอ้ ไป
ตามลงมา ตึง 375
โอ้ เย็น